พระเยซูทรงอธิบายขั้นตอนของคุณในการเชื่อฟังและความสำคัญนิรันดร์ของพวกเขา 18 พฤษภาคม 2558 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซูได้โปรด ข้าพระองค์ต้องการให้พระองค์มีความพากเพียร ดวงวิญญาณมาถึงแล้วเพราะการเชื่อฟังของพระองค์ แคล คุณมีข้อความถึงเจ้าสาวคนสำคัญของคุณคืนนี้ไหม แท้จริงแล้วข้าพระองค์ทำอย่างนั้น เธอช่างงดงามเกินคำบรรยาย ทุกย่างก้าวและทุกความตั้งใจได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ในความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเธอเป็นของฉัน เธอมอบตัวให้กับฉัน 100% การเชื่อฟังของเธอไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังประณีตอีกด้วย ในขณะที่โลกที่เหลือวิ่งไปมาตามความประสงค์ของพวกเขาเอง รอยเท้าของเธอถูกแบ่งแยกด้วยการเชื่อฟังของเธอ เธอไม่สามารถมองเห็นความงามของเท้าของเธอ และทุกย่างก้าวที่เธอก้าวไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ทิ้งกลิ่นหอมอันศักดิ์สิทธิ์ไว้เบื้องหลังเธอ ถ้าฉันวาดภาพคุณค่าของการเชื่อฟังของเธอให้เธอเห็น คุณจะเห็นเท้าที่สวยงามและสมบูรณ์แบบในรองเท้าแตะสีทอง ประดับด้วยไข่มุกและอัญมณี และทุกย่างก้าวจะส่งเสียงระฆังอันไพเราะ และเมื่อเธอยกเท้าขึ้นดอกลิลลี่ก็จะผุดขึ้นมา ส่งกลิ่นหอมทันที แสงเรืองแสงจะล้อมรอบพวกมันและเปล่งแสงออกมา และยิ่งงานของเธอยากขึ้นเท่าไหร่ เสียงที่ไพเราะก็ยิ่งส่งออกไป ดอกไม้และผลไม้ก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่เธอเดินทางในเส้นทางที่ทรุดโทรมนั้นทุกวัน ต้นไม้ผลไม้ก็จะเริ่มผลิดอกขึ้นทั้งสองด้านของเส้นทางด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมน่ารับประทาน และในที่สุดผลไม้ที่น่าอร่อยที่ค้ำจุนจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าและถูกสงครามฉีกขาดในที่สุด นี่คือความหมายที่เธอเชื่อฟังเราและดอกไม้แห่งความรักเหล่านี้ไม่เคยจางหายไปเหมือนดอกไม้บนโลก ไม่ พวกมันจะขยายพันธุ์ต่อไปจนกว่าจะมีป่าเต็มไปหมด เป็นดอกไม้ที่สามารถเลือกเก็บได้และคงอยู่ตลอดไป มีกลิ่นหอมตลอดเวลาและฉันมาที่สวนของเธอและตัดแต่งต้นไม้และดอกไม้เหล่านี้เพื่อให้ออกผลมากยิ่งขึ้น และสวนแห่งนี้ช่างสวยงามเหลือเกินที่มีโครงบังตาและกิ่งก้านที่ห้อยลงมาอย่างวิจิตรตระการตาพอๆกับที่มันน่ารับประทาน คุณเห็นไหมว่าการเชื่อฟังไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ไม่เพียงแต่ให้ผลชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น แต่ในชั่วนิรันดร์ด้วย และฉันก็เข้าไปในสวนแล้วเก็บผลไม้นี้ แล้วส่งไปยังสถานที่ต่างๆหลายแห่งที่ต้องการการรักษา คุณคงเห็นว่ามีพระคุณที่ลงทุนในผลไม้นี้ เพราะมันทำด้วยความรักและการเชื่อฟัง พระคุณจึงเกิดผลที่รับประทานได้และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น โอ้ ความลึกลับที่ฉันอยากจะแบ่งปันกับพวกคุณทุกคน ความลึกลับและสิ่งต่างๆมากมายที่จะทำให้คุณประหลาดใจไม่รู้จบ การกระทำของสวรรค์และชีวิตฝ่ายวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด คุณเห็นไหมว่าการเชื่อฟังนี้สร้างบรรยากาศแห่งสวรรค์แปลกๆ อาณาจักรของเรามาถึงแล้ว ความประสงค์ของเราสำเร็จแล้ว โอ้ ใช่แล้ว เหล่าปีศาจเกลียดสวนแห่งจิตวิญญาณเหล่านี้ และพยายามหาทางทำลายพวกมันอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่พวกเขาใช้ความเห็นแก่ตัว ความเอาแต่ใจตัวเอง ความเพลิดเพลินจากเพดานปาก สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับความเห็นแก่ตัวได้ ความสำเร็จทางโลกก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้เช่นกัน อะไรก็ตามที่นำความสุขมาสู่ตนเองสามารถนำมาใช้เพื่อรบกวนสวนด้วยหนอนและแมลงที่น่ากลัว ซึ่งทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า หนอนแห่งความสุขโจมตีลำต้นของดอกไม้ แมลงเล็กๆแห่งความหมกมุ่นในตัวเองจะแทะดอกไม้จนน่าเกลียดและเป็นสีน้ำตาล แม่พิมพ์แห่งความภาคภูมิใจเริ่มเติบโตบนราก จนกระทั่งไม่สามารถผลิตและรักษาดอกไม้ได้อีกต่อไป ใช่ คุณสามารถเห็นแมลงศัตรูพืชอื่นๆทั้งหมดได้ แต่ราบนรากนั้นมองไม่เห็นในสวน ผลไม้และดอกบานที่ถือกำเนิดขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ ไม่มีวันคงอยู่ เมื่อความภาคภูมิใจได้เข้ามาในสวน ทุกอย่างก็หายไปในที่สุด นั่นเป็นหนทางแรกของการโจมตีเสมอ ความหยิ่งยโสจะทำลายทุกสิ่งที่คุณทำ ดังนั้น คุณจะไม่ได้รับผลนิรันดร์จากเส้นทางของคุณ แต่กลับไปสู่ความงดงามของการเชื่อฟังสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าสาวของฉันหลายคนเชื่อฟัง ใช่แล้ว พวกเขาปิดทุกสิ่งที่ไร้ประโยชน์และไร้ประโยชน์ทางโลกเพื่อฉัน เนื่องจากการเชื่อฟังและศรัทธาแล้วบางคนก็เก็บเกี่ยวผลอะไรได้ การเยียวยาในครอบครัว ความลึกซึ้งที่มากขึ้นกับค่า ความสงบในจิตใจและความสุขในจิตใจ ความสัมพันธ์ เบ่งบานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เห็นแก่ตัว และความรัก คุณไม่เห็นผลในชีวิตของคุณเองหรือ คุณอาจสูญเสียการติดต่อกับโลกนี้ แต่คุณได้รับฉันมากเพียงใด ดังนั้น หากคุณได้รับประโยชน์จากเวลานี้ จงปล่อยให้ตัวเองมีอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ จากสื่อธรรมดาๆและความคิดเชิงลบที่ถูกเผยแพร่ในสื่ออย่างต่อเนื่อง นี่เป็นการจงใจและเจตนาของศัตรู มันสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวและเขาได้รับความเสียหายมากมาย จากผู้คนที่หวาดกลัวและไม่มั่นคงอย่างต่อเนื่อง เจ้าสาวของฉัน หากคุณต้องการที่จะศักดิ์สิทธิ์สำหรับฉัน คุณต้องดำเนินชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องละทิ้งโลกและโอบรับความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิต คุณไม่มีทางรู้ถึงผลของการตัดสินใจเหล่านี้ และคุณก็จะไม่มีวันรู้ถึงสวรรค์เช่นกัน ดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณตอนนี้ ฉันขอมอบความมีน้ำใจอันแน่วแน่แก่เจ้าสาวของฉัน พวกเขาจะลิดวัชพืชทั้งหมดออกจากโลก และดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ที่ซึ่งพวกเธอจะออกผลซึ่งคงอยู่ชั่วนิรันดร์